ม็อบนะก็เป็นม็อบรถบรรทุกประกาศหยุดงานอย่างเป็นทางการเพื่อทำการประท้วงรัฐบาลให้ลดราคาน้ำมันเหลือ ยี่สิบห้า บาท ราคาน้ำมันลดได้ไหมลดได้ นะครับแต่มากไหมก็ไม่มากเพราะว่าอะไรเงินส่วนนี้ก็จะใช้เป็นภาษีที่สำคัญก็คือว่าปั๊มต่างๆนะในประเทศไทยมีการฮั้วกันถึงแม้ว่าจะมีการเปิดเสรีไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นบางจากไม่ว่าจะเป็นปตท.นะครับไม่ว่าจะเป็นคาลเทคนะครับเชล ตอนนี้ก็มีปั๊ม แล้วก็กำหนดราคาในทิศทางเดียวกันไม่ได้เป็นการแข่งขันทางการตลาดซึ่งหวังว่าจะทำให้ราคาน้ำมันนั้นถูกลงกลับกลายมาเป็นการฮั้วกัน พอมีการฮั้วกันสิ่งที่ตามมาราคาน้ำมันแพงก็แพงด้วยกันถูกก็ถูกด้วยกัน สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะครับรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจเป็นประเด็นเรื่องราว นะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของการต่างประเทศทั้งสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับและเรื่องของราคาน้ำมันที่กำลังพุ่งสูงขึ้น เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์ราคาน้ำมันปรับสูงขึ้นตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นะครับ หุ้นสหรัฐอเมริกานะครับ ปิดบวกทองคำก็ลงราคาน้ำมันขยับขึ้นแต่ระดับ สูงฮะตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ เป็นต้นมานะครับได้แรงหนุนจากความคาดหมายอุปสงค์ความแข็งแกร่งในสหรัฐอเมริกาส่วนวอลล์สตรีทปิดบวกฮะตามรายงานประกอบการของบริษัทจดทะเบียนความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้น ฉุดราคาทองนั้นลดลงนะครับในขณะที่ยูเครนก็ปรากฏว่าเข้าขั้นวิกฤตไม่พบรัสเซีย ไม่แพ้รัสเซีย นะครับยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายวันทุบสถิติสูงเป็นอันดับสองของประเทศ จำนวนผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ในรัสเซียทุบสถิติอีกครั้งท่ามกลางการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ระลอกนะครับล่าสุดที่บีบให้เครมลินต้องออกคำสั่งให้ชาวรัสเซียส่วนใหญ่หยุดงานตั้งแต่ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา จนถึงขณะนี้อัตราการแพร่ระบาดและการฉีดวัคซีนซบเซานะครับทางเว็บไซต์ ทางไวรัส การแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วในยุโรปตะวันออกยูเครน บัลแกเรียนะครับตามรายงานของผู้เสียชีวิตสูงสุดเป็นประวัติการณ์การฉีดวัคซีนปรากฏว่าช่วงนี้ในรัสเซียน้อยลง ในขณะที่องค์การอนามัยโลกนะครับชี้การระบาดใหญ่ยังห่างไกลจากจุดจบนะครับเรียกร้องนะครับวิจัยวัคซีนรุ่นใหม่ควบคุมโควิด สิบเก้า ในระยะยาว วิกฤตโควิด สิบเก้า ยังอยู่ห่างไกลจุดจบนะครับความเห็นของคณะกรรมการฉุกเฉินขององค์การอนามัยโลกนะครับที่พร้อมเรียกร้องให้การดำเนินการวิจัยวัคซีนนะครับรุ่นใหม่สำหรับการควบคุมการแพร่ระบาดในระยะยาว ที่ประชุมซึ่งมีสมาชิก สิบเก้า ท่านจัดขึ้นในวันที่สาม ทุกๆวันทุกๆสามเดือนเพื่อพูดคุยหารือเกี่ยวกับโรคระบาดใหญ่ และคำแนะนำต่างๆซึ่งสรุปก็ยังอีกไกลอีกยาวไกล ในขณะที่หนุ่มจวก มีการรุมจวกหนุ่มนะฮะโพสต์คลิปประจานสาวคู่เดทหลังฝ่ายหญิงนับเหรียญช่วยค่าอาหารนะครับปรากฏว่ากระแสตีกลับ สื่อมวลชนอังกฤษนะครับรายงานว่าชายคนหนึ่งโพสต์คลิปวิดีโอประจานคู่เดทที่ กรณีที่เธอใช้เหรียญเงินเหรียญช่วยแชร์ค่าอาหารแต่กระแสตีกลับถูกสังคมออนไลน์ฉีกเป็นชิ้นๆบางส่วนว่าประณามว่าไม่มีความเป็นสุภาพบุรุษเลย หนังสือพิมพ์ The Sun รายงานว่าแอนนี่ดูอาเตนะครับโพสต์บน TikTok ว่าเขาเจอผู้หญิงรายหนึ่งนะฮะบนสื่อสังคมออนไลน์พวกเขานัดพบกันออกเดทครั้งแรกที่สนาม ซ้อมกอล์ฟนะครับจากนั้นก็เดทด้วยกันณร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับไม่กี่วันต่อมา เมื่อทานอาหารค่ำแล้วเสร็จนะฝ่ายผู้หญิงก็ควักกระเป๋าสตางค์ออกมาใช้เงินเหรียญนะจ่ายในส่วนของเธอ โทนี่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาบันทึกเอาไว้แล้วก็พร้อมทำแบบ พร้อมทำหน้าที่แบบไม่ไหวจะทนนะครับดูถูกเธอพร้อมประจานลงสื่อสังคมออนไลน์เป็นคลิปวิดีโอท่านสุดท้ายก็โดนตีกลับนะว่าไม่ เป็นสุภาพบุรุษเสียเลย สหรัฐอเมริกามีการถอนใบอนุญาต China Telecom นะครับต้องหยุดกิจการใน หกสิบ วันอ้างกระทบกระเทือนความมั่นคง นะครับคณะกรรมการกำกับกิจการสื่อสารของสหรัฐอเมริกาลงมติให้เพิกถอนใบอนุญาตประกอบกิจการในสหรัฐอเมริกาของบริษัทเครือข่าย China Telecom นะครับโดยอ้างผลกระทบเรื่องของความมั่นคง นะครับคำสั่งดังกล่าวส่งผลทำให้ China Telecom อเมริกานะครับต้องยุติการให้บริการในสหรัฐอเมริกาเป็นเวลา หกสิบ วัน ในขณะที่เหตุการณ์ หนึ่งที่น่าสนใจคือประธานาธิบดีโจไบเดนลงนามนะครับ เลิกมาตรการกักตัวนะครับอนุญาตผู้โดยสารต่างประเทศฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แล้วนะครับบินเข้าประเทศอย่างเสรีหวังจะทำการกระตุ้นเศรษฐกิจ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าทำเนียบขาวแถลงผู้นำสหรัฐอเมริกาโจไบเดนได้ลงนามให้ สั่งบังคับใช้กฎหมายนะครับผู้โดยสารต่างชาติส่วนใหญ่ที่เดินทางเข้าไปยังสนามบินพรมแดนสหรัฐอเมริกาต้องฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ครบโดส พร้อมยกเลิกมาตรการจำกัดการเดินทางอย่างเข้มงวดจากจีนอินเดียรวมถึงประเทศใหญ่นะครับจากส่วนของยุโรปที่มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ แปด พฤศจิกายน นะครับรอยเตอร์รายงานว่า มาตรการพิเศษจำกัดเส้นทางการเดินทางของสหรัฐที่เริ่มต้นบังคับใช้มาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า พบว่ากรณีนี้ห้ามผู้โดยสารส่วนใหญ่ที่ไม่ใช่พลเรือนสหรัฐอเมริกาซึ่งภายใน สิบสี่ วันต้องก่อนหน้าเคยเดินทางไปอังกฤษและสมาชิกชาติสมาชิก เชงเก้น ยี่สิบหก ชาตินะในยุโรป รวมทั้งไอซ์แลนด์ อินเดีย จีน แอฟริกาใต้ อิหร่าน และก็บราซิล นะครับก็สรุปก็คือว่าไปเข้าสหรัฐอเมริกาไม่ต้องมีการกักโรคนะก็คงจะเริ่มต้นในทันที ยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในอังกฤษปรากฏว่ายังพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ สองร้อยหกสิบสาม คนสูงสุดตั้งแต่นะครับเดือนมีนาคม นะครับจำนวนผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ในสหราชอาณาจักรสูงสุดนับตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคมเป็นต้นมาขณะเดียวกันที่ปรึกษาระดับสูง ของสหรัฐยอมรับว่ามีการพูดคุยเกี่ยวกับแผนสี่นะฮะกันไปบ้างแล้วในกรณีที่สถานการณ์การแพร่ระบาดเลวร้ายลงกว่านี้นะครับรัฐบาลสหราชอาณาจักรพบผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยหกสิบสาม รายสูงสุดนะครับตั้งแต่เดือนมีวันที่สามมีนาคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นช่วงการแพร่ระบาดรอบที่สองนะครับมีผู้เสียชีวิต สามร้อยสิบห้า ราย ตัวเลขดังกล่าวส่งผลทำให้ นับตั้งแต่โรคระบาดใหญ่เริ่มต้นตั้งแต่ปีที่แล้วยอดผู้เสียชีวิตสะสมของสหราชอาณาจักร เพิ่มขึ้น หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันแปดร้อยสามสิบสี่ รายจากผู้ติดเชื้อสะสม แปดล้าน แปดแสนห้าหมื่น ราย นะครับซึ่งสรุปแล้วก็แสนกว่ารายพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ออสเตรเลียก็มีการไฟเขียวพลเรือนที่มีการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แล้วครบเดินทางไปต่างประเทศแต่ไม่ต้องขออนุญาตหลังหนึ่งพฤศจิกายนเป็นต้นไป รัฐบาลออสเตรเลียนะครับเตรียมคลายกฎ ในให้กับพลเมืองที่ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ครบโดสเดินทางไปต่างประเทศได้โดยไม่ต้องขออนุญาตในกรณีพิเศษ ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเป็นต้นไปและมีแผนที่จะเปิดรับแรงงานทักษะสูงและกลุ่มนักศึกษาต่างชาติในต่างชาติในช่วงปลายปีนี้ นับเป็นเวลา สิบแปด เดือนแล้วที่ออสเตรเลียไม่สามารถนะครับเดินทางไปต่างประเทศได้อย่างอิสระส่วนผู้ที่มีถิ่นพำนักฉีดวัคซีนครบแล้วนะครับแต่อาศัยในต่างแดนก็ไม่สามารถ กลับไปยังแดนจิงโจ้เนื่องจากรัฐบาลมีมาตรการจำกัดผู้เดินทางเข้าสกัดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นะครับอีกเหตุการณ์ที่น่าสนใจฮะปรากฏว่าหนุ่มอินเดีย ขออภัยฮะตำรวจอิตาลีช่วย จับหนุ่มฮะ จับเข้าคุกเหตุอยู่บ้านกับเมียนั้นทนไม่ไหว ตำรวจอิตาลีนะครับจับกุมชาวแอลเบเรียเอลเบเนียนะครับซึ่งกระทำความผิดเกี่ยวกับคดียาเสพติดโดยชายคนดังกล่าวละเมิดคำสั่งกัก บริเวณในบ้านและได้เดินไปขอให้เจ้าที่ช่วยจับตนเองเข้าคุกเหตุทนใช้ชีวิตอยู่กับเมียไปต่อไม่ไหว ชายวัย สามสิบ ปีฮะซึ่งอาศัยอยู่ในเมืองกวีโดเนียม อนเดเชริโอนะครับ นอกเมืองกรุงโรมบอกกับเจ้าที่ว่าไม่สามารถ ทนอยู่กับเมียที่บังคับให้อยู่กับภรรยาต่อไปได้อีกเขาบอกว่าสถานการณ์มันสุดทนแล้วจริงๆก็เลยเลือกที่จะหนีและมาพบตำรวจนะครับเพื่อขอรับโทษ นะครับซึ่งปรากฏว่า ซึ่งเป็นกองกำลังทหารสารวัตรประจำ ท้องที่ระบุฮะ ร้อยเอกซานเซสโกนะครับสารวัตรทหารประจำเมืองทิโวลีนะครับบอกกับผู้สื่อข่าว เอ พี ว่าชายคนนี้ถูกกักบริเวณในบ้านฐาน ก่อคดียาเสพติดมานานหลายเดือนแล้วนะครับและยังเหลือเวลารับโทษอีก สองถึงสาม ปีเขาต้องอยู่แต่ในบ้านกับภรรยาและครอบครัวซึ่งเขาบอกว่าเขาทนไม่ได้แล้วชีวิตในบ้านเหมือนนรกทั้งเป็นขอให้เขาไปอยู่ในคุกดีกว่า นะครับเจ้าที่จำเป็นจะต้องจับชายคนนี้เนื่องจากละเมิดคำสั่งการกักโรคนะครับและสุดท้ายศาลสูงสุดได้มีคำสั่ง ย้ายเขาไปอยู่ใน เรือนจำสมความตั้งใจเป็นเรื่องแปลกๆเมียนี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ <laughs> ในขณะที่หน่วยข่าวกรองของ หน่วยข่าวกรองก็มีการเตือนนะครับว่าไอซิสในอัฟกานิสถานอาจจะทำการโจมตีสหรัฐภายในหกเดือน ประชาคมข่าวกรองของสหรัฐอเมริกาออกมาเตือนว่ากลุ่มติดอาวุธอิสลามิสต์นะครับโคราซานนะครับซึ่งเป็นสาขาของไอซิสในอัฟกานิสถาน มีศักยภาพเพียงพอที่จะลงมือโจมตีสหรัฐอเมริกานะครับได้อย่างเร็วที่สุดภายในหกเดือนและชื่อว่ามีเจตนาที่จะทำเช่นนั้น ผู้ช่วยรัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐอเมริกานะครับเผยนโยบายแจ้งการประเมินหน่วยข่าวกรองให้สภาคองเกรส รับทราบวันนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นสัญญาณเตือนล่าสุดว่าอัฟกานิสถานยังคงเป็น ภัยความมั่นคงของสหรัฐแม้ว่าประธานาธิบดีโจไบเดนจะนำกองกำลังถอนตัวออกจากสงครามที่ยืดเยื้อมาถึง ยี่สิบ ปีเมื่อเดือนสิงหาคมก็ตามซึ่งที่ผ่านมากลุ่มไอซิสก็ได้รับการสนับสนุนจากฝั่งของสหรัฐอเมริกา นะครับการไปทำแบบนี้ก็จะส่งผลทำให้สหรัฐอเมริกามีความชอบธรรมที่จะเข้าโจมทานโจมตีอัฟกานิสถานอีกรอบหนึ่งโดยเฉพาะเรื่องของสงครามทางการค้า โซเชียลก็ลุมสับเลยนะครับนางแบบไอดอลโพสท่าเซ็กซี่ถ่ายรูปข้างโลงศพของพ่อของตัวเองนะครับนางแบบหุ่นดีรายหนึ่งถูกประณามบนสื่อสังคมออนไลน์หลังเธอแชร์ภาพถ่ายที่เธอโพสท่าเซ็กซี่อยู่บริเวณด้านข้างโลงศพของผู้เป็นพ่อ หลายคนแสดงความคิดเห็นตำหนิด้วยถ้อยคำรุนแรง นะครับ จากไมอามี่รัฐฟลอริดาดาวดัง TikTok ใน แฟชั่นแต่งกายเดินทางท่องเที่ยวโพสท่าอวดโฉม ในชุดว่ายน้ำแล้วก็แล้วชื่อเสียงความนิยมของเธอดำดิ่ง สู่ด้านลบทันทีนะครับหลังจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเธอใช้ อินสตาแกรม แจ้งข่าวว่าบิดาเธอนั้นเสียชีวิตไปแล้วว่าเธอไปถ่ายรูปข้างโลง นะครับแล้วบอกว่านี่คือภาพถ่าย นะครับงานศพแน่หรือนะครับผู้ใช้อินเทอร์เน็ตรายหนึ่งถามว่าส่วนนี้ใช้ คำพูดที่รุนแรงนะอีกเยอะเลยสำหรับการไปถ่ายหน้าศพของเธอเบื้องต้นชาวเน็ตยัง ไม่ได้มาแสดงเบื้องต้นเน็ตไอดอลรายนี้ยังไม่ได้มาแสดงท่าทีใดๆนะครับต่อปฏิกิริยาตอบสนองที่เดือดดาลของผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์นิวยอร์กโพสต์รายงานแบบนี้ ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเราคงเห็นว่าตอนนี้นะกลุ่มม็อบก็มีการเคลื่อนไหว นะครับเรื่องของราคาน้ำมัน นะครับก็มีการแถลงการประกาศหยุดงาน นะครับเนื่องจากไม่พอใจนะครับเรื่องของราคาน้ำมันนะครับม็อบส่วนนี้ก็เป็นสหพันธ์รถบรรทุก นะครับประกาศหยุดงานอย่างเป็นทางการหลังจากที่เรียกร้องให้รัฐบาลนั้นลดราคาน้ำมันนั้นต่ำลงนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดโควิด สิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดในสหรัฐอเมริกา ในอังกฤษยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นแสนคนและตอนนี้มาตรการเปิดประเทศกำลังเริ่มต้นวันที่หนึ่งพฤศจิกายนในสหรัฐอเมริกาในออสเตรเลียและฝั่งสหภาพยุโรปทั้งหมด จะเปิดประเทศในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนในขณะที่องค์การอนามัยโลกยืนยันว่าโควิด สิบเก้า ยังอีกยาว ในเชิงงานสังเคราะห์ นะครับก็คงเห็นเรื่องของม็อบที่ออกมาเคลื่อนไหว ตอนนี้นะครับผมเคย สังเคราะห์ในเรื่องนี้ไว้ว่าเป็นเรื่องของการเมือง นะครับและเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่กำลังเกิดสภาวะราคาน้ำมันที่กำลังพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะครับราคาน้ำมันที่สูงขึ้นก็เป็นสงครามน้ำมันนะซึ่งผมเรียนหุ้นส่วนไปแล้วมันจะเป็นสงครามน้ำมัน นะครับในประเทศไทย <coughs> ความวุ่นวายทางการเมืองก็เกิดขึ้นหลังจากวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเอ็ด สิงหา ยี่สิบแปด กันยาและ สามสิบ ตุลาคมอีกยก สิบเจ็ด พฤศจิกายน นะครับนั่นหมายความว่า นะครับภัยการเมืองจะเข้ามานะคงเห็นแล้วนะครับม็อบนะก็เป็นม็อบรถบรรทุกประกาศหยุดงานอย่างเป็นทางการเพื่อทำการประท้วงรัฐบาลให้ลดราคาน้ำมันเหลือ ยี่สิบห้า บาท
สิ่งแรกครับข้อเรียกร้องก็คงเหมือนเดิมนะฮะเหมือนเดิมก็คือว่า เราขอให้รัฐบาลนะกระทรวงพลังงานตรึงราคาน้ำมัน บี เจ็ด นะราคาขายปลีกอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทเป็นระยะเวลาหนึ่งปี ในช่วงวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันนะ นะจนกว่าสถานการณ์ต่างๆจะคลี่คลายนะอันนี้ก็เป็นข้อเรียกร้องหลักที่เรายังไม่ได้รับการตอบสนองนะครับ เมื่อข้อเรียกร้องไม่ได้รับการตอบสนองแล้วไป มีประเด็นเรื่องมติกบงที่ซ้อนกันอยู่สองวันนะระหว่างวันที่ห้าตุลาคมสองห้าหกสี่ ในมติกบงวันนั้นบอกว่าจะยกเลิกนะน้ำมัน บี เจ็ด และยกเลิกน้ำมัน บี สิบ แต่จะมาใช้ผลิตภัณฑ์ใหม่คือน้ำมัน บี หก ภายในระยะเวลาไม่ถึง สิบหกวัน สิบห้าวัน นะสิบวันกว่าๆวันที่ยี่สิบแถลงใหม่ครับ ว่า ไม่เอาแล้วนะผลิตภัณฑ์ใหม่ บี หก จะเอาเหมือนเดิม เหมือนเดิมก็คือมี ดีเซลพรีเมียม มี บี เจ็ด บี สิบ และ บี ยี่สิบ พร้อมกับออกมาสำทับอีกว่าจะตรึงราคาอยู่ที่ ไม่เกินนะน้ำมันดีเซลไม่เกินอยู่สามสิบบาทและไม่ได้บอกระยะเวลา นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่ภาคประชาชนนะและผู้ประกอบการขนส่งทั้งประเทศต้องการ และอยากเห็นรัฐบาลให้เข้าใจประชาชนว่า ตลอดระยะเวลาที่มีวิกฤตโดยเฉพาะไวรัสโควิดสองปีกว่าๆที่ผ่านมานะครับพี่น้องประชาชนเดือดร้อนมากนะอยู่ร้อนนอนทุกข์ลำบากแสนเข็ญนะเงินทองจะไปรักษาเยียวยาชีวิตก็ไม่มีล้มหายตายจากก็เป็นหมื่นติดเชื้อโควิดก็เป็นแสนเป็นล้านนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ มันจะสะท้อนว่านโยบายของรัฐบาลที่จะสร้างความสุขให้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศนะบนความซื่อสัตย์สุจริตและเที่ยงธรรมหรือยุติธรรมมันไม่มีอยู่จริงในความหมายของพวกเรา ครับมาตรการสิ่งที่เราจะนำเสนอในการแถลงข่าววันนี้นะครับเป็นไฮไลท์มากๆกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ข้อที่หนึ่งครับ เราจะจัดกิจกรรม Truck Power Season สอง เป็นการรวมตัวของภาคประชาชนและผู้ประกอบการขนส่งในรูปแบบใหม่ ซึ่งมีรถบรรทุกมากกว่า หนึ่งพัน คันร่วมกับรถยนต์ส่วนบุคคลในเส้นทางที่กำหนด นะภายในเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกสี่ โดยมีแผนการประชาสัมพันธ์ล่วงหน้า
ราคาน้ำมันลดได้ไหมลดได้ นะครับแต่มากไหมก็ไม่มากเพราะว่าอะไรเงินส่วนนี้ก็จะใช้เป็นภาษีที่สำคัญก็คือว่าปั๊มต่างๆนะในประเทศไทยมีการฮั้วกันถึงแม้ว่าจะมีการเปิดเสรีไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นบางจากไม่ว่าจะเป็นปตท.นะครับไม่ว่าจะเป็นคาลเทคนะครับเชล ตอนนี้ก็มีปั๊ม แล้วก็กำหนดราคาในทิศทางเดียวกันไม่ได้เป็นการแข่งขันทางการตลาดซึ่งหวังว่าจะทำให้ราคาน้ำมันนั้นถูกลงกลับกลายมาเป็นการฮั้วกัน พอมีการฮั้วกันสิ่งที่ตามมาราคาน้ำมันแพงก็แพงด้วยกันถูกก็ถูกด้วยกัน นะครับรัฐบาลโดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์พยายามจะลดราคาน้ำมันลงแต่คงยากเพราะอะไรทราบไหมฮะลดได้หนึ่ง หนึ่งบาทสี่สิบตังค์ก็ยังไงก็ไม่ถึงยี่สิบห้าบาทและม็อบนี้ นะครับก็ยังคงสามสิบบาทพูดถึงดีเซล และม็อบนี้เป็นม็อบการเมืองนะครับสถานการณ์สงคราม พลังงานยังคงจะพุ่งต่อไปอย่างต่อเนื่องนะผมบอกวิธีอธิบายการแก้ไขปัญหาแล้วนะครับรัฐบาลก็จะใช้วิธีการ บอกว่าจะไปกู้ยืมเงินมาอีก สองหมื่น ล้านมีข้อเสนอแบบนั้นนะครับขณะเดียวกันก็ขอให้มีการลดนะค่าดำเนินการ หนึ่งจุดสี่ บาทเนี่ยนะบาทสี่สิบตังค์เนี่ยลดภาษีส่วนอื่นรัฐบาลก็ยืนยันจะไม่ลดนะบอกว่ารัฐบาลไม่จ่ายไม่ได้จ่ายภาษีถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะค่าเฉลี่ยก็สลับไปมาแล้วแต่ราคาน้ำมัน นะครับซึ่งเป็นค่าดำเนินการนะครับหรือค่าภาษีแต่ยังก็ตามก็ทำให้ราคาน้ำมันนั้นยังคงพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องและมีโอกาสนะครับจะพุ่งสูงเกิน เก้าสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับซึ่งมีโอกาสสูงมากนะครับขณะนี้เหตุการณ์อย่างที่ผมเรียนไว้ในเชิงงานสังเคราะห์ม็อบกำลังจะมาและเป้าหมายสำคัญคือต้องการล้มรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เรื่องของน้ำมันเป็นข้ออ้างส่วนหนึ่ง ในการล้มรัฐบาลตามกำหนดซึ่งฝ่ายโทนี่นะซึ่งเขาได้พูดไว้บอกว่ารัฐบาลนี้จะไม่รอดในเดือนธันวาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์นะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แผ่นดินไทยจะไม่ไร้ความหวังตราบใดราชบัลลังก์ยังมีพระราชา เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้ประชาขวานเล่มนี้จะสง่าในสายตาโลกสืบไป คำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดินจะเทิดไว้ด้วยชีวิตคือสามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ชาติศาสตร์กษัตริย์เปรียบได้ดังลมหายใจเราทั้งพ้องจะป้องไว้หากมีใครคิดย่ำยี ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน